เจ้าชายแฮร์รี่ทรงแยกตัวจากราชวงศ์โดยเฉพาะกับวิลเลียมพระอนุชาของพระองค์ ขณะนี้มีรายงานว่าเคทมิดเดิลตันกำลังสนับสนุนให้สามีคืนดีกัน การคืนดีกันยังเป็นไปได้หรือไม่ เป็นเวลาหลายปีที่เจ้าชายแฮร์รี่ทรงตัดสินใจแยกตัวจากครอบครัว ดังนั้นพระองค์จึงสละหน้าที่ราชวงศ์และชีวิตในสหราชอาณาจักร แต่ดยุคแห่งซัสเซกกลับเลือกที่จะไปตั้งรกรากในสหรัฐอเมริกากับเมแกน มาร์เคิล ตั้งแต่หนังสืออัตชีวประวัติและสารคดีเรื่อง Netflix ของเขาเผยแพร่พ่อของอาชีและลิลิเบตก็มีความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับเจ้าชายวิลเลียมมาก พี่น้องทั้งสองแทบจะไม่ได้พูดคุยกัน และความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ดูเหมือนจะขาดสะบั้นลง อย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้อาจทำให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไปได้ เคท มิดเดิลตันเสียใจกับสถานการณ์ของเจ้าชายแฮร์รี่ ก่อนหน้านี้เคท มิดเดิลตันเคยสนิทกับพี่เขยมาก แต่ตอนนี้เธอได้แยกตัวจากเจ้าชายแฮร์รี่แล้ว ตามรายงานของ Daily Express เธอเสียใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เคทมองแฮร์รี่และเห็นวิญญาณที่สูญเสียไปมาก เธอเสียใจมากที่เขาต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่เขาถูกขับออกจากครอบครัวทั้งหมดและดูเหมือนจะติดอยู่ในสถานะที่สิ้นหวัง แหล่งข่าวใกล้ชิดกับเดลีระบุ ด้วยการโจมตีพี่ชายของเจ้าชายแฮร์รี่ ตอนนี้เป็นเรื่องยากที่ผู้ที่กำลังจะฉลองวันเกิดอายุครบ สี่สิบ ปีจะได้รับการให้อภัย เจ้าชายวิลเลียมไม่พร้อมที่จะคืนดีกับพี่ชาย เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่น่าเศร้าเช่นนี้ เคท มิดเดิลตันคงตัดสินใจดำเนินการ เจ้าหญิงแห่งเวลส์คงสนับสนุนให้เจ้าชายวิลเลียมติดต่อกับน้องชายของเขา ตามข้อมูลของเราที่ใกล้ชิดกว่านี้ พ่อของจอร์จชาร์ลอตและหลุยคงลังเลใจในเรื่องนี้ เขาคงไม่ตัดสินใจที่จะก้าวไปข้างหน้าก่อน นอกจากจะไม่ได้พูดคุยกันอีกต่อไปแล้ว ลูกชายทั้งสองของกษัตริย์ชาร์ลที่สามก็ยังไม่มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการคืนดีกัน อันที่จริงแล้วพวกเขาอาศัยอยู่คนละทวีประยะทางทางภูมิศาสตร์นี้ยังเป็นแหล่งที่มาของความขัดแย้งอีกด้วย สามีของเมแกน มาร์เคิลต้องการได้รับความคุ้มครองและมีหลังคาในสหราชอาณาจักร คำขอดังกล่าวยังไม่ได้รับการอนุมัติและทำให้เขาไม่สามารถเดินทางกับครอบครัวไปยังดินแดนบ้านเกิดของเขาได้